สามครั้งติดต่อกันเหมือนในรอบมาราธอนนะครับ
ครับ
แต่พอ เค วัน สองพันเก้านี่เขาบอกเปลี่ยนกติกานะครับ ก็คือมีรอบ สิบหก คนสุดท้าย แล้วก็ยกมาเป็นรอบ แปด คนสุดท้ายนะครับ
ครับ
แล้วก็จะจัดอีกทีนึงก็คือรอบ สี่ คนสุดท้าย
อืม
ถ้าเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ คือสี่คนสุดท้ายนี่ก็คือจัดจัดต่างหากแยกกัน
ครับ
ทำให้นักชกที่ที่ที่ผ่านผ่านรอบรอบแปดคนมานี่อาจจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ได้มีการพักผ่อนมา
ครับ
แล้วก็มาชกในรอบรอบสี่คนเลย
込んでこようというところか。
ก็ตรงนี้บอกทำให้เกมของ เค วัน เริ่มสนุกมากขึ้นนะครับเพราะนักชกนี่บอกมีกำลังมากขึ้นไม่อ่อนล้าจากการชกในรอบแรกๆนะครับ
ครับ
なるほど。いやー、マサさん、積極的にこの奥足を蹴ってます、右足。
ตอนนี้คนนี้ก็บอกว่า ค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆครับเน้นที่ซ้ายล้วนๆครับค่อนข้างจะนิ่งกว่านะครับ
ครับ
さあ、このだいにラウンド。
อาศัยจังหวะการออกแข้งออกมาที่ดีกว่าดูครับแข้งซ้ายครับ
ซ้ายครับแน่นๆครับ ก็คู่นี้เคยพบกับบัวขาวด้วยกันมาทั้งคู่นะครับ
下がります。
เปโตรเซียนนี่รู้สึกจะเคยเสมอบัวขาวมาชกในกติกามวยไทยครับที่ฝั่งยุโรปนะครับแต่ที่ต้องบอกว่าบัวขาวก็กังขาครับว่าทำไมถึงเสมอนะครับ
ครับ
川端さん、はい、守りだけではなく、またこの決勝も攻めを見せているペトロシアンですね。
เปโตรเซียนขยับหลอกครับซ้ายครับเตะตัดล่าง
蹴りをこう使って、それに合わせてパンチ打ってきているのが、
โยก มียับ
さっきからすごく。
นี่ครับซ้ายโอ้โห เป็นชุดครับเอาครับไอ้ที่ซาเวอร์โดนแล้วมีอาการครับเอาครับโดน โอ้โหตรงนี้ครับ โดนแล้วไปครับแทงเข่า
โอ้ แทงเข่าไปครับโอ้โห
หัวแตกด้วยครับ โอ้โห
思わずサワーがひざまずいてしまった。
แม่
だいにラウンド、ここはドクターチェック
อ่าต้องให้หมอดูทีครับแตกด้วยครับหมอบอกชกได้ครับ
อ่าครับชกได้
ใช่คุณหมอสมอท้องก่อนครับ
อ่าไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่นะ
さあ、そして
ชกได้ก็ชกต่อครับ
このだいにラウンド、
อ่า โอ้โหโดนเมื่อสักครู่นี่ทั้งหมัดซ้ายทั้งเข่าแทงเข้าไปครับ
บุตรเส้นนี้จะยืนมวยแน่นจริงครับ
ครับ
นิ่งๆแน่นๆครับมันก็ออกแรงครับซ้ายล้วนๆครับ
精一杯かサワー。ここもペトロシアン、一気呵成に攻めてくるか。にじゅうさんさい。
โอ้เหลือแต่หัวใจครับตอนนี้
サワーが前へ出てきました。
เจ้าเอ็ดดี้ซาเวอร์
ブレークを命じます角田レフリー。
โอ้โหแตกครับกรรมการต้องให้หมอดูครับเลือดไหลเยอะครับอ่าชกได้ครับ
เอาอีกทีครับนะ
ซ้ายครับ
ซ้ายล้วนๆครับมา
โอ้โหไอ้นี่ซาเวอร์นี่ขยับไม่ขยับยังไงครับว่าขยับอะไรนี่เป็นตัวเส้นเห็นหมดครับ
このラウンドダウンを喫し、そして
ยกแรกนี่เมื่อสักครู่คะแนนออกมาให้เห็นนะครับเปโตรเซียนเป็นฝ่ายชนะครับยกแรก
ありません。
โอ้โหนี่ครับซ้ายครับ
しかないかサワー。
ซ้ายอย่างเดียวครับต้องบอกว่าซาเวอร์นี่แก้แข้งซ้ายของเปโตรเซียนไม่ได้ครับ
こんなに苦しんでいる
โอ้โหเข้าในก็โดนเหลี่ยมอีกครับหักโอ้โหนี้
の前に
เขาบอกว่าเสียเปรียบทุกรูขุมขนเหรอครับไปต่อยกสุดท้ายครับ
王者は果たしてアンディ・サワーかペトロシアンか。
สองยกค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
ครับ
ここまではペトロシアンがオープンスパーリングシステムでリード。
โอ้โหดูครับ ยกที่สองที่คะแนนค่อนข้างที่จะขาดนะครับ
リードしているペトロシアン。
เต็มเลยครับยี่สิบเต็มๆครับสำหรับเปโตรเซียนครับ
そうですね。
ยกสุดท้ายนี่เอ็ดดี้ซาวเวอร์ต้องยำครับไม่
まささん、
ครับ
ยำก็ต้องน็อกครับเพื่อจะตีเสมอหรือว่าชนะไปเลย
とにかくのサワーからすると後がありません。
そうですね。ダウン取るしかないですね。
ええ。
นี่ครับแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ
ดูจากสภาพนี้พูดได้เลยครับว่า
ええ。
ต้องถามครับว่าจะยำยังไงดีครับนี่
はい。
เปโตรเซียนค่อนข้าง
ยากครับ
アルメニアで生まれじゅうさんさいでイタリアに移住した
จะแน่นเหลือเกินครับยืนมวยแน่นมากครับซ้ายแต่ไปที่ออกนี้เขาออกแน่นๆครับ
ジョルジオ・ペトロシアン。そうですね。
สังเกตนะว่าเอ็ดดี้ซาวเวอร์โดนแข้งซ้ายแต่ละทีนี่อาการเห็นทันทีครับ
ガードもしっかり固めています。ええ。
にセンチで深さはそれほどなくて
ค่อนข้างจะบอกช้ำมาในในแมตช์สี่คนสุดท้ายครับเจอ
なるほど。
ครับ
บัวขาวนวดมาก่อนแล้ว
อืม
セカンドの指示がね、
นอกจากจะมีบัตรพระเจ้าเหรอครับที่ช่วยท่านได้ตอนนี้
指示通り動けないんですよね。
はい。という、まあ、かなり
โอ้โหช้ำด้วยแตกด้วยครับ
ครับ
精神
เยอะครับ
เละเทะครับ
的にもカッとなっているでしょう。さあ、
ไหนถ้าบ้านเรานี่กรรมการเตือนอย่างนี้ยุ่งนะครับ
ここもタイムストップ。
ครับ
これ以上激しければストップしますという今声がありました。
อ่าเมื่อกี้ให้หมอดูนะครับเมื่อกี้ตอนแรกนี่เตือนเตือนไปเตือนเส้นตัดขาหรือเปล่า
にじゅうろくさいのアンディ・サワーとにじゅうさんさいの
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ペトロシアン。
เล่นนะถ้าเป็นบ้านเรานี่ยุ่ง
ถ้าเป็นด้านเรานี่แม่ บนล็อกนี่โหดใหญ่ครับทีนี้
อ้าวแล้วครับโอ้โหอีกแล้วครับนี่เถียนกวาดลานครับเรียบร้อยครับ
เนี่ยขัดขาป่ะครับเนี่ย
やっぱり強い証拠ですよね。
โอ้โห
ええ、がっちりとガードを固めているこのペトロシアン。
ไม่รู้จะทำยังไงครับขยับโยกไปนี่ก็จะขยับโยกเพื่อจะหลอกออกต่อยนะครับแต่แต่เปโตรเซียนนี่แกนิ่งเหลือเกินครับ
その中でこの相手の奥足を蹴って左のストレートを伸ばしてきます。
เหมือนสภาพตอนที่
ここも前に出た左ストレート。
โอ้โหก้านคอครับอืม
ชิงกับบัวขาวอะครับ
ペトロシアン優勢。
อยู่ปีนโอ้โห
นี่โอ้โหนี่เขาเรียกลูกอะไรวะน็อป
แม่
マサさん、ちょっと塞ぎの攻撃になってきました。
เป็นกังหันลมเลยครับทีนี้
そうですね、もう一か八かっていうね。
จระเข้ ฟาดหางว่า
そうですね。
ครับ
たら
แหม่สองสามรอบครับ
ええ。
โอ้โหสวยงามนะครับแต่ไม่ถูกแล้วถ้าถูกนี่อาจจะเป็นเรื่องครับ
ครับ
はい。
ああいう攻撃出すときは本当
จังหวะแรกนี่หลอกเตะนะครับแต่จริงๆก็เน้นจังหวะหลังนะครับ
世界のこのよにんの仲間入りができて本当に嬉しいと、にじゅうさんさいのペトロシアン、
โอ้ ย
ดู
ケーワン
โอ้โหค่อนข้าง
ครับโอ้โห
ワールドマックス今年初めて参戦しました。
จะช้ำครับ ไอ้ดีซาวเวอร์
その中で決勝の舞台に駒を進めた。
โอ้อีกแล้วครับแหม
โอ้ยแม่
山本優也をノックアウトで下し、
ลูกนี้จริงๆสวยงามนะลูกนี้
無傷で勝ち上がったこのペトロシアンの決勝。
หาชมยากนะครับ
懐が深いですよね。
ローキック、またサワーの出血が激しくなってきました。
ไม่รู้จะทำยังไงครับ
左ストレート。
ขยับเข้าไปก็โดนก่อนครับ
ペトロシアンの拳を一体何発もらっていることか、アンディ・サワー。今年のさんがつ、ペトロシアンはサワーを破っています。
นี่คือคู่ชิงมวยรอบเค วัน World Max ปีสองพันเก้า แล้วใครเพิ่งเปิดมาชมนะครับเป็นการพบกันระหว่างจอร์จิโอเปโตรเซียน
イタリアのミラノにおいてこのサワーから
นวมสีแดงครับกับเอ็ดดี้ซาวเวอร์นวมสีน้ำเงินแหละครับ
金星を挙げているジョルジオ・ペトロシアン。その金星はまさに本物の星となるのか、この決勝の舞台、
โอ้โหค่อนข้างจะนิ่งครับซ้ายล้วนๆ ตรงนี้ผมคิดถึงใครก็น็อป
そしてベルトを巻くのか。
ผมคิดถึงยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับ
残りさんじゅうびょうを切りました。
ซ้ายแน่นๆอย่างเงี้ยครับค่อยๆโยกค่อยๆเตะค่อยๆออกอาวุธครับ
目の下を切りながら、血を流しながら果敢に挑む
เนียนเหลือเกินครับไปเปโตรเซียน
アンディ・サワー。左ストレート、ワンツー。クリンチで逃れるのが精一杯か。
แหมถ้าได้เจอกับ
残り時間がありません。
เจ้ายอดแสนไกลนี่คงจะสนุกเลยนะครับ
โอ้ยโดนเหมือนกันครับถีบ
โอ้ย แม
残り時
่
แหมจะเอามั่งครับจระเข้เล่นน้ำครับ
間がない。ここまではペトロシアンリード。そして
ดูครับแม่ พอแกน ระฆังหมดยกนี่แกนแหมรู้สึกว่าเหมือนจะก้มลงไหว้เจ้าแอนดี้ซาวเวอร์นะครับ
เขาต้องบอกอายุแกน้อยกว่าสามปีนะครับเปโตรเซียนนี่น้อยกว่าซาเวอร์สามปีแหละครับ
นี่ครับแน่นอนครับ ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ
ไม่มีคนคงงงครับว่านี่คือใครนะครับรู้สึกว่าซูมบ่อยเหลือเกินนะก็คือเป็นอดีตแชมป์
ครับ
เค วัน World Max เหมือนกันครับมาซาโตะนะครับ
ครับ
ก็เขาบอกตอนนี้ก็ถือเป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งของ เค วัน World Max เขาบอกว่าคู่ชิงชนะเลิศในใครชนะก็จะไปเจอกับมาซาโตะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกเป็นตำนานไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วว่าบัวขาวน่าจะเป็นตำนานมากกว่านะ
แม่ อยู่ ครับ
เอาครับก็ผ่านไปครับกับเรื่องของ เค วัน World Max ปี สองพันเก้า ก็เป็นการอุ่นเครื่องครับให้เขาบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวข่าว เค วัน เนี่ยเขาจะแจ้งหมายทราบไปเรื่อยตอนนี้เข้าสู่รอบ
ครับ
สิบหก คนสุดท้ายนะครับซึ่งก็ สิบหก คนสุดท้ายนี่ก็มีการประกบมาทั้งหมด ห้า คู่
อืม
อ่ะไปดูบรรยากาศดูภาพกิจกรรมของ เค วัน ที่จะชกกันอีก สอง วันนี้นะครับไปดูภาพกันเลยแล้วก็เดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ฟังเรื่อยๆกันนะครับก็
ครับ
เค วัน World Max นี่ครั้งนี้นี่เขาบอกว่าจะจัดขึ้นรอบสิบคนสุดท้ายที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วตอนนี้ก็มีทั้งเรื่องของ
ครับ
World Grand Prix ไปด้วยตอนนี้นักกีฬาที่ไปอยู่ที่เกาหลีแล้วนี่เขามีการ train การฟิตซ้อมกันนะครับก็ผมเอาหลักๆไปที่ข่าว
ครับ
เค วัน World Max ก่อนแล้วกันนะครับก็ World Max นี่ก็มีการประกบกันทั้งหมดห้าคู่นะครับโดยที่ห้าคู่ที่ประกบมาแล้วนี่ก็มีจอร์จิโอเปโตรเซียนครับจะพบกับวิกตอรี่ฮอกูนะครับนักชกจากเบลารุสนะครับแล้วก็มีอย่าง ดาโก้นะครับไอรถถังนะครับเป็นดาราของ
แม่
เค วัน World Max เหมือนกันก็จะพบกับเจ้าภาพแล้วก็คือเจ้าตูฮอนลีนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นงานหนักของดาโก้นะครับเพราะว่า
ครับ อืม แม่สุพลลี
น็อกเจ้าภาพไม่ได้ก็คงอาจจะแพ้ก็ได้เพราะว่าอย่างนั้นเอาครับแล้วก็มีอย่างอาร์เธอร์คิเชนโก้นะครับก็จะพบกับโมฮัมเหม็ดคามานะครับก็คิเชนโก้นี่ก็เคยชกชกกับเจ้าบัวขาวเคยแพ้ขาวมาด้วยแล้วก็มีอย่างไม้เซอร์บิดัสนะครับจะพบกับ
ครับ
เนี่ยผมอ่านไม่ค่อยคล่องครับโมนาโกนะครับนักชกจากโมร็อกโกเดี๋ยวขออภัยครับชื่อนี้คืออ่านยากนิดนึงเอาครับสุดท้ายครับคู่ที่ห้าครับก็สกัดเพชรต่อคุณพันธ์หรือว่าสกัดเพชรอินแกมยิมนะครับก็จะพบกับ มาเชลกาโกกัสกี้นะครับนักชกจากโปแลนด์นะครับซึ่งเป็นห้าคู่ของ เค วัน World Max ในปีนี้นะครับแล้วก็อีกสามคู่มีคนถามว่าอีกสามคู่หายไปไหนก็อีกสามคู่นี้เขาบอกชกไปแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่คือสมนาชูคนดีนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ อืม
ครับผมชกไว้ที่ญี่ปุ่นนะครับสามคู่นะครับโดยที่ผลทั้งสามคู่นี้ก็ได้ตัวแทนสามคนนะครับในรอบที่จะชกในรอบต่อไปนะครับโดยที่จะมีชื่อดังนี้ก็คือเจ้าอันเบอร์คัตนะครับอดีตแชมป์
อ่าครับ
เค วัน เหมือนกัน
อ่า
ก็เข้าสู่รอบแปดคนไปแล้วนะครับแล้วก็มีอย่าง โยชิฮิโร่ซาโตะนะครับคนนี้ก็เป็นดาราใน เค วัน World Max เหมือนกันสูงยาวเขาดีครับเป็นนักมวยไทยนะครับก็เข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายคนสุดท้ายครับก็เป็นนักชกจากญี่ปุ่นอีกคนครับก็
ครับ
ฮิโรโอกินากาจิมะนะครับก็เป็นนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับสามรายนะครับที่ผ่าน
อ่า
เค วัน รอบสิบหกคนไปแล้วนะครับไปรอแปดคนแล้วก็เหลืออีกห้านักชกในเกาหลีครั้งนี้นะครับว่าใครจะเป็นคนที่เข้าไปรอบต่อไปนะครับ
ครับ อืม ก็ว่าทีนี้ครับก็เป็น แรงใจแรงเชียร์ให้เจ้าสกัดเพชรอินแกรมยิมนักชกชาวไทยด้วยครับ
ครับแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเรื่องของดาราระดับตำนานใน เค วัน ในไฟต์นี้นี่เขาบอกหายไปหลายคน
อืม ครับ
ก็ทำให้เรื่องของบรรยากาศของ เค วัน ค่อนข้างจะซบเซานิดนึงก็อย่างเช่นเอ็ดดี้ซาเวอร์นี่ก็หลุดโผไป
ครับ
เอ็ดดี้ซาเวอร์หายไป บัวขาวหายไปครับสองรายนี้หายไปเนี่ยบอกเขาบอกว่าความเขาความสีสันนี่ก็หายไปด้วยเช่นกัน
บัวขาว ครับ
ก็ทำให้โอเควันครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีเดี๋ยวต้องลองตามกระแสต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาครับก็ไปติดตามกันแต่ก่อนที่จะไปเออมีแถมอีกข่าวหนึ่งเรื่องของผจญศึกปประมุขนะครับก็เข้าสู่บัลลังก์ของ
ครับ
เค วัน เหมือนกัน
ครับ
แต่ก็เป็นการชกในแบบ super fight คือชกเป็นไม่เกี่ยวกับเรื่องของของทัวร์นาเมนต์ของ เค วันนะครับก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนไปเป็นคู่ประกอบรายการ
ครับ ครับ
ก็ไปพบกับเจ้า เค แม็ก นะครับ เค แม็ก ศาสิประภายิม
สวัสดีครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นนักชกชาวเกาหลีที่มาเคยซ้อมอยู่ค่ายพี่กบ
ครับ
แล้วก็เขาบอกเป็นดาราที่เกาหลีใต้ด้วย
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าก็คงไม่แพ้กับ คู่มวยในรอบ เค วัน สิบหก คนเหมือนกัน
ครับ
คนสนใจเยอะเหมือนกันครับระหว่างผจญศึกกับ เค แม็ก นะครับก็เดี๋ยวยังไงวันอาทิตย์นี้จบลงแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะตามคลิปเรื่องของการต่อสู้ของนักมวยทั้งมวยไทย ที่ชกใน เค วัน แล้วก็ผจญศึกที่ชกในแมตช์ super fight จะติดตามให้ชมอีกทีนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเอาครับก่อนจะไปพักชมสิ่งน่าสนใจนะครับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการหน่อยครับ
ครับ ครับเริ่มโดยที่อุปกรณ์มวยวินดี้สปอร์ตครับโดยคุณนัทคุณไวยว่องประเสริฐการเจ้าของผลิตภัณฑ์วินดี้สปอร์ตสิบสามเหรียญทุกสาขาโดยคุณสมชายนิติวนกุลครับเวทีมวยลุมพินีโดยท่านนายสนามพลตรีสุรชัยจตุมาศครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเสมีคุณธียุทธหอมประเสริฐกิจครับบริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์จำกัดบริการรับฝากขายเช่าอาคารบ้านที่ดินโดยคุณวินิตแก้วปุวัฒน์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้าครับ
ครับแล้วก็เรื่องของเซนอูบริการเซนอูนะครับทุกครั้งที่มีมวยตู้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าครับสามารถโทรไปฟังข้อมูลได้ครับเรื่องของการชั่งน้ำหนักเรื่องของราคาเลทเรื่องของคำวิจารณ์และก็ทีเด็ดของเซนอูนะครับผ่านเบอร์ หนึ่งเก้าสี่เบอร์ด้านล่างนี้ครับเบอร์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ดครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับก็สามารถหาข้อมูล